บรรยากาศสดๆนะคะท่านผู้ชม ก็วันนี้มาขอแนวทางต่องวดของพี่บัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราก็จุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อนนะคะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
นะครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทาง
ฝนก็จะตกนะคะ บรรยากาศ
ขององค์ปู่นะครับผม
เย็นมากเลยนะคะ วันนี้
วันนี้ก็จะมาขอต่องวดให้กับท่านผู้ชม
มาตามแนวทาง ต่องวดนะคะเนาะ
นะครับ งวดก่อนก็ถือว่าพลาดไปนะครับท่านผู้ชม
งวดก่อนก็ พี่บัวเนาะก็ ปู่ให้ไปตรงเลขดังนะคะ ก็เลยดัง
นะครับมันปรากฏว่าเลขที่ปู่ให้มาตั้งแต่ต่องวดไปตรงกับเลขดังนะครับท่านผู้ชมก็เลยทำให้เลขมัน
ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมส่วนมากแนวทางของปู่จะให้มาแค่งวดเดียว
ไม่ออกแล้วก็ไม่มานะครับ ก็เลยว่าตั้งใจงวดนี้จะมาขอปู่ท่านใหม่ให้ปู่ท่านเขียนให้ใหม่งวดนี้เนาะ
เป็นเจ็ดนะคะบอกพี่บัวด้วย
ขอสามตัวตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมยังไงก็
ให้บอกพี่บัวให้นะคะ
ฝากท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ
ท่านนะคะที่จะถวายปู่ได้นะคะก็
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็
พัฒนาบุญด้วยเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
ทีมงานด้วยนะครับ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ลุงเทนก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วเนาะ ก็ให้มีโชคมีลาภตลอดกับปู่ตลอดไปนะคะ ก็เป็น
ตั้งแต่เลขออกมาแอดมินก็
ลาภที่ได้ถวาย
เพิ่งได้เดินทางมาหาพี่บัวกับครอบครัวนะครับวันนี้วันที่สี่เนาะ
ปู่เนาะ วันนี้เราจะขอแนวทางของงวดนะคะท่านผู้ชม ขอตั้งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่บัวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผม วันนี้ก็มาตามแนวทางของพี่บัวกับองค์ปู่
ค่ะ
นะครับ ก็คืองวดก่อนก็ยังมีคนไปซื้อถูกอีกเนาะ
อ่า เขาไปตีเอาค่ะเขาไปตี
เขาไปตียังไงครับพี่บัวลองเล่าให้ฟังหน่อย
เขาไปตี เขาตีแบบเลข สาม อย่างเงี้ย เขาไปกลับหัวเป็นเลข แปด อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาไปตีของเขาเอง อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าไปดู
ครับ
ดูคลิปในโค้งสุดท้ายที่ปู่บอกว่าเป็นปึก ๆ นะ เขาก็เลยไปตีเอา เขาบอกว่าอย่างงั้น
ครับก็ถือว่าเป็นดวงของ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านนั้นเนาะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าถูกมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมก็
เขาก็ช่วยมาอยู่ ร่วมทำบุญถวายบายศรีให้ปู่ ถวายผลไม้อะไรให้ปู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
เขาก็ช่วยมา
อืมก็โมนาโมทนาสาธุกับท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ
เนี่ย เอฟ ซี ก็พูดอยู่สามกับแปดตัวเดียวกันแต่ว่าแอดมินไม่คิดว่าสามเลขสามปู่จะกลายเป็นเลขแปดแอดมินคิดแต่ว่าหกจะเป็นเก้าอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะคิดคิดเป็นตัวเดียวเหมือนกัน
ถ้ากลับให้มัน มันก็หลายตัวเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
อืมก็ไม่คิดว่าเลขดัง ปู่เขียนให้มันจะไปตรงกับเลขดังเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่คิดเหมือนกัน
แต่ว่าปู่ เออแต่ปู่ท่านให้ก่อนที่เลขมันจะดังด้วยซ้ำเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ ให้ตั้งแต่ ต้นคลิปเลยต้นงวดใช่ค่ะ
ต่องวดเลยเออ
แล้วก็มีท่านผู้ชมที่ว่าจะถวายเศียรปู่พิราบ บอกว่าทำเหลืออีก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสร็จ
ค่ะก็
นะคะเดี๋ยว
อืม
ค่ะ ก็เขาขอที่อยู่ไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อเสร็จเมื่อไหร่เขาถ่ายรูปมาให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยอยู่
อืม
สวยของเขาอยู่
ครับครับผมก็คือไม่แน่นะครับงวดนี้หลังจากที่เลขนี้มันเคลื่อนไปแล้วเนี่ยไม่แน่อาจจะมาตรงๆก็ได้งวดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจากที่แอดมินมามาหาปู่แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลย
ค่ะ ก็ภาวนาขอให้มาตรง
เออแอดมินก็ภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเนาะขอให้มาตรงๆว่ารู้สึกว่า
ๆค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี นี่อยากจะแก้มือเนาะนะครับเพราะว่าหลังเลขออกนี่ก็คอมเมนต์แล้วก็ทักหากันเต็มเลยบอกว่าเมื่อไรจะไปขอเลขพี่บัวไปขอเลขปู่เนาะ
ค่ะ <chuckles> จ้ะ
อืมก็เข้าใจท่านผู้ชมสำหรับคนที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดถัดๆไปเราค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ โอกาสหน้าเอาใหม่
อืมครับแอดมินก็เชื่อว่าปู่ท่านต้องให้อยู่แล้วล่ะเนาะ
ค่ะ ท่านให้อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะว่าเหมือนของตอบแทนที่เราให้ท่านแล้วก็ให้ตลอดไม่เคยขาดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเราก็ให้ท่านตลอด
อืมก็คือจะไม่ว่าจะเป็นบายศรีหรือว่าของแบบอะไรต่างๆเราก็ให้ปู่ท่านตลอด
ค่ะ แล้วก็เซ่นไหว้ท่านเรื่อย
อืมครับเซ่นไหว้ท่านเรื่อยๆเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเศียรองค์ปู่ท่านมาให้อีก
ๆ ค่ะ
นะครับแล้วพี่บัวตอนนี้ไม่สบายดีขึ้นหรือยังครับ
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้ว เหลือแต่แค่ไอนิดหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ แต่เสียงแหบ ๆ นี่ก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ย เพราะว่าการไอมันก็เหลือจากอันเก่า
อืมครับ
ๆ ที่เหลืออยู่ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่มาก
ครับ อ๋อ F F
มันต้องใช้เวลาหน่อย
ครับครับผมยังไงก็ขอให้หายไวๆเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาครับก็คือมี เอฟ ซี ถามเดี๋ยวรอถามปู่เนาะว่าปู่ชอบหรือเปล่าเศียรที่เอฟ
ค่ะ
ซี ทำให้
ค่ะ
ค่ะ
ที่ส่งรูปมาให้ดูปู่ชอบไหมอย่างเงี้ยค่ะ
F เออครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนส่งรูปให้มานี้ยังไม่ได้ประกอบอะไรมาก อย่างเงี้ยค่ะแค่เ
ครับ
ค่ะ
ป็นแค่รูปร่างเฉย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้เติมแต่งสีอะไรลงไป
อืม ครับครับเดี๋ยวให้พี่บัวอั่น
แต่ดูทรงแล้วก็ดูดีอยู่ <chuckles>
ครับครับเดี๋ยวรอถามถามกับองค์ปู่ท่านเลยว่าองค์ปู่ท่านชอบหรือเปล่าถูกใจไหมอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุครับองค์พระแม่
อืม
ก็วันนี้มาขอโชคขอลาภเนาะ
อืมก็ให้องค์พระแม่เปิดทางให้องค์ปู่ท่าน
ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็พลาดไปงวดนี้ก็ขอให้มันตรงๆสามตัวเด้อค่ะพระแม่
นะ อืม ครับ
จะได้
อืม
ทำพิธีบวงสรวงเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ยเซวะสนามา สกเสวะเสสกเสสกเสสสกสวเสสกส เสเสสสเสเสส
แอดขอสองตัวล่าง
สสกสเสสสกสส
ได้ค่ะเดี๋ยวจะขอปู่ให้นะคะ
สส เสเสสกสสเสสกสเสสกส
ก็ขออนุญาตพระแม่นะคะ
อืมเสกสเสสส
ขอให้องค์พระแม่เปิดทางให้องค์ปู่พิราบ องค์ท่านลงมา อ๋อองค์ปู่สาธุ อืมองค์ปู่สาธุสาธุองค์ปู่
ปู่เป็นไรเนาะ
อืมสกสกสมเก
ใช่ปู่พิราบไหมคะ
อืมองค์ปู่เป็นอะไรแบบนี้แม่
แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไร ปู่เป็นไรเนาะ ทำไมปู่ถึงกลิ้วจังเลย อ๋อไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ปู่ลา
อ๋อไม่ใช่ปู่พิราบ
ทำไมบินล่ะทำไม ปู่องค์องค์พญาครุฑหรือเปล่า
ปู่องค์ไหนเนาะค่ะ
พญาครุฑก็มีปีกบินนะ เดี๋ยวดูเป็นองค์ไหน
เสกเส
ครับปู่ ปู่ให้เจ้ามาก่อน
เอามากมา อืมเขี้ยวใหญ่สวยนะ
อ๋อครับปู่ถูกใจอยู่ใช่ไหมครับปู่
อืม อืม สวยสวยสวยได้เยอะ
ครับ
อืม
เอฟ ซี ลูก
ศรัทธาเขาส่งมาเขาให้มาก็เออ
ครับปู่
ทำให้ปู่ปู่ก็อืมโชคลาภขอให้เข้ามาเรื่อยๆเออมีโชคมีลาภมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเรื่อยๆลูกค้าเข้าร้านเยอะๆอืม
ถูก
อุดหนุนกันเข้าไปเยอะๆนะ
อ๋อถูกใจอยู่ใช่ไหมครับปู่แบบนี้
อืม อืม
อืมสาธุสาธุเนาะ เอฟ ซี ขอ สองตัวไปหยิบจับลอตเตอรี่ครับปู่ เอฟ ซี เขาว่าอย่างนั้นเนาะแต่ว่าปู่ก็ถูกใจเศียรแบบนี้อยู่ใช่ไหมเห็นรูปแล้วใช่ไหมครับปู่
อืม สีสวยอยู่นะ
สีสวยเลยใช่ไหมปู่
อืม
อ๋อครับ ถูกใจงวดนี้ขอสามตัวนะปู่ตรงๆเลยครับปู่
อืม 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 พอได้ปลดหนี้ปลดสินกันเนาะ
ครับปู่ หมากหวานไหมครับปู่
อืม ใช้ได้ อืม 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 อืมอืม
งวดก่อน มันเป็นเพราะอะไรปู่ รู้ไหมปู่ทำไมเลขมันเคลื่อนได้อย่างเงี้ยครับปู่
อืม อืมเคลื่อนไปเคลื่อนมามันยังไม่นิ่งพอนะ
อ๋อมันเคลื่อนมันไม่นิ่งใช่ไหมปู่
อืม อืมมันไม่นิ่งพอนะ
อ๋อครับ
อืม
มันมันไปถูกเลขดังเขาหรือเปล่าเนาะปู่มันเลยเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนาะ
อืม อืมอืม
โอ้ งวดนี้ให้ปู่ดูให้อย่าอย่าให้มันไป เจอตรงกับเลขดังเขาเด้อปู่งวดนี้
อืม
ขอสามตัวเนาะค่ะเนาะวันนี้เนาะ
อืม เอฟ ซี บอกว่าอยากได้สองตัวล่างไปหยิบจับลอตเตอรี่ด้วยว่าอย่างนั้น
อืม อืมอ่ะมันก็บุญวาสนานะใครจะได้สองได้สามนะ
สามตัวก็ดีเด้ ครับผม
อืม ใครจะได้สองได้สาม
อืม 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 เพราะอย่างนี้แหละ
อืม
ดูกันออกไหม
ดูยากอยู่นะคะปู่
ตัวตัวสุดท้ายห้า สี่ห้านะปะปู่ ตัวแรกตัวอะไรเนาะปู่เนาะ
อืม
อืม โอ้ปู่ขีดเส้นใต้ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม นะ อันนี้ก็ตีได้นะ เป็นสองก็ได้ สี่ก็ได้นะ อืม อันนี้ก็ถ้าดูแต่ทีแรกก็รู้ ตีทีละตัว ดูตั้งแต่เริ่มเขียนก็จะรู้
อืม
อ่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ปู่เขียนให้เก้าห้าหกแล้วก็สี่เก้าสอง กลับหัวเลขหกกับเลขเก้าด้วยนะคะท่านผู้ชม
อืม
อืม
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืม
ตอนนี้มันนิ่งไหมปู่
อืม ยังไม่อยู่ตัวนะ
สองห้าด้วยใช่ไหมคะ
เอาไปพอไปดูเล่นๆกันก่อนนะ
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ไหมปู่อย่างนี้
อืมได้ได้นะ ได้ จับหน้าจับหลัง จับกันเอา
อืมลอตเตอรี่ได้อยู่ใช่ไหมปู่
ได้ได้หมดนะ
ครับ
เมื่อกี้ปู่เขียนเพิ่มมาสองห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม งวดนี้มีเลขเบิ้ลเลขหามไหมปู่
อืม
รู้สึกว่าจะเป็นเลขเบิ้ลกับเลขหามมาสี่งวดแล้ว
อืม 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 อืมนี่แหละ
โอ้อยู่ในนี้
อืม
หรืออาจจะเป็นเก้าห้าเก้างี้ก็ได้นะครับผมท่านผู้ชมเนาะเพราะปู่เขียนให้เก้าห้าหก
อืม
หรืออาจจะเป็นหกห้าหกงี้ก็ได้ นะครับ
อืม แล้วก็คู่หนึ่งสี่เก้าสองใช่ไหมคะปู่
อืม
สี่เก้าสอง อืม
อืม
กับสองห้าก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม
อืม มันตีได้หลายแบบนะ ตรงเนี้ย ตีได้หลายแบบนะ อืม เออ
มันนิ่งหรือยังคะปู่วันนี้
อืม ยังไม่อยู่ตัวดีนะ
ยังไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ
อืม ยังไม่อยู่ตัวดีนะ ก็เอาไปจับกันเล่นๆได้
อืม ครับ ปู่ทำให้เลขมันนิ่งได้ไหมครับปู่ ปู่ขีดเส้นใต้ไปที่ห้าเก้าด้วย
อืมมันมีตัวเดียวเลยแหละ ตัวนั้นแหละ จะนิ่งกว่าเขานะ มีอยู่ในนี้แหละที่นิ่งกว่าเขานะตัวอื่นยังไม่นิ่ง
อ๋อตัวไหนมันนิ่งกว่าเพื่อนปู่
อืม
สองตัวนี้ใช่ไหมปู่ที่ เอฟ ซี บอกขอเลขล่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ
ห้าเก้าใช่ไหมคะปู่
อืม
มันนิ่งกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อครับ ห้าเก้า ปู่บอกมันนิ่ง แสดงว่าห้าเก้าไป หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมปู่
อืม ได้นะ กลับหัวก็ได้นะเก้าห้าหกห้านะ
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม อืม
ต้องกลับหัวด้วย
อืมแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน
แล้วแล้วสองห้าล่ะคะปู่
อ๋อครับ
ได้เหมือนกัน นะ
บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกอย่างนี้ใช่ไหมปู่
อืม
อืม
สองห้าเป็นตัวกันให้นะ
ค่ะ
อืมนะ
ครับ
อืม จะเป็นสองห้าเป็นสี่ห้าก็ได้ นะเป็นตัวกันให้
งั้นเอาสี่ห้าเป็นตัวกันไว้สักตัวเนาะค่ะ
อืม
อืม ตีให้แล้วก็ไปดูตีกันเอาเองนะอืม ตีให้เยอะก็ว่าเยอะอีกได้แค่นี้แหละอืม
อืมครับ
อืม ไปตีเอาไปพิจารณาดูเอาเองเนอะ
ค่ะ
อืม
เลขสามตัวปู่ให้มาสองคู่นะคะท่านผู้ชมสี่เก้าสอง
อืม
เก้าห้าหก
อืมว่าเลขมันยังไม่นิ่งดีนะ
ค่ะ
อืมมันยังไม่อยู่ตัวดีมากนักไหลเลย
อืมครับ
อืม
เอาไว้ให้ปู่มาย้ำให้อีกทีใช่ไหมปู่
อืม
อ๋อ เอฟ ซี บอก เลขประจำวัน หกห้าเก้าอยู่บน เลขอยู่บน
อืม ก็แล้วแต่นะ
อ๋อครับ
อืม
มันอาจจะวิ่งไปออกล่างก็ได้นะปู่เนาะ
อืม
ไม่รู้ปู่เห็นมาอย่างนี้นะครับเอาตามปู่เลขเลข
อ่าคนได้ก็ได้นะคนไม่ได้ก็ไม่ได้นะ
โอ
อืม้ พอได้ปลดหนี้ก็พอได้ปลดนะ
อืมครับ เอฟ ซี ขอให้เลขที่ปู่บอกสองตัวออกล่างด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุเนาะเลขตัวนี้มันมายังไงครับปู่ปู่เห็นไหมปู่
อืม อืม อืมมันก็มาเห็นแต่ไอ้ก้าวขึ้นก่อนนะ
เห็นก้าวขึ้นก่อนเลยใช่ไหมปู่
อืม
อืม เก้าขึ้นก่อน รองมาก็ห้าใช่ไหมปู่
อืม เห็นมันขึ้นมาก่อนนะ อืม
กับ
มันขึ้นมาอย่างนี้เลย มันโผล่มาอย่างนี้เลยนะ มันค่อยๆขึ้นมาให้เห็น ทีละตัวทีละตัว อืมนะแค่สองตัวนี้
อ๋อ เห็นชัดแค่ห้าเก้าใช่ไหมปู่
อืม แต่อันนี้มันยังไม่อยู่นิ่งดีนะ
อ๋อ ครับครับปู่ พอจะเข้าใจอยู่ครับปู่
อืม
อืม เลขปู่แอดมินก็กลับหัวให้ทุกทุกทุกตัวเลยนะครับหกกับเก้าเนาะ
อืมอืม อืมไปพิจารณาดูกันเอาเองเนอะ
ครับอยู่ที่บุญวาสนาเลยใช่ไหมปู่
อืม อืมอืม อืม
อืม ครับ
แต่บุญวาสนานะของแต่ละคนนะบางคนก็ได้มากบางคนก็ได้น้อยบุญมากบุญน้อยไม่เหมือนกันอืม
ครับ ทำยังไงถึงจะมีโชคมีลาภเยอะๆล่ะครับปู่
อืม อืม อืม
บอกบอกบอกเคล็ดลับหน่อยครับปู่
อืมก็พิจารณาตัวเองดูเอานะ <chuckles> บอกเป็นไหนๆได้แค่นั้นแหละ
อืม ครับปู่ สาธุ สาธุ
อืมไปแล้วนะอืม
ค่ะ
ครับปู่ สาธุครับปู่สาธุ
บอกมากไม่ได้พูดมากไม่ได้นะอืม
ครับปู่
ก็ขอขอบคุณคุณปู่มากๆนะคะ
อืม
เมื่อกี้ เอฟ ซี ก็ถามปู่ว่าปู่ชอบไหม สำหรับ เศียรที่เขาจะทำมาถวายให้กับองค์ปู่ ก็คือเขาจะส่งมาให้อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะ จะส่งมาให้อยู่ค่ะ เขาขอที่อยู่ไปเรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
อือ
ครับผม เนาะ ก็คือไม่แน่พี่บัวอาจจะได้จัดบวงสรวงไวๆนี้นะครับ อาจจะเป็นในปีนี้แล้วไม่ก็อาจจะเป็นปีหน้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นปีหน้า
อืม ครับ ครับผม เพราะว่ารอ รอเท เทปูนก่อน
ค่ะ เราเทปูนดูอีกทีหนึ่งก่อน
นะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วเมื่อก่อนเวลาคนเขาเอาแบบของมาถวาย เอารูปปั้นหรือว่าเอาเศียรปู่มาถวายนี่เลขเข้าไหมครับพี่บัว
ก็บางทีอาจจะเข้ากับคนที่เขามี มีร่างทรงเนาะ บางทีเขาก็ ก็ให้มาเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ที่คนที่เขานั่งดู เขาก็ไปพิจารณาดูเอา อย่างเงี้ย เขาก็ไปตีกันเอาเอง อย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ได้บ้าง
อืม
บางคนก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม คิดว่าองค์ปู่ท่านจะต้องถูกใจอยู่แล้วล่ะเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
เหมือนแบบได้ของที่ปู่ท่านชอบ เหมือนเราถวายบายศรีให้ปู่แล้วปู่ท่านก็ชอบงี้ ท่านก็ให้โชคลาภมาอย่างงี้เนาะ
ค่ะบางคนค่ะบางคนเขาก็ไปตีเป็นเลขจาก จากไอ้ที่เขาเอาเงินเขาใส่ใน ในกับบายศรีพญานาค บางคนเขาก็ไปตีกับเลขธูปบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่บางคนเขาจะได้
อืมครับครับ
อย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไปตีกับไอ้ท้องฟ้าเวลามีพิธีบวงสรวง หรืออะไรต่าง ๆ อย่างเงี้ย
อ๋อเมฆมันขึ้นเป็นเลขใช่ไหมพี่บัว
ใช่ ใช่ค่ะ ขึ้นเป็นเลข อย่างเงี้ยเขาก็ไปตีเอา
อืม ครับครับผม
ค่ะ
ก็คือถ้ามีพิธีการบวงสรวงนี่พี่บัวเคยจะจะจุดธูปขอเลขปู่ใช่ไหมพี่บัว
อ่า ส่วนมากไม่ได้จุดธูปขอท่านเนาะ จะขอแบบว่า ขอให้มีโชคมีลาภ มีงานมีอะไรเข้ามา อย่างเงี้ยค่ะ พอได้
อืมครับครับผม
บ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีคล้ายๆกับร่างปู่แล้วก็จิตวิญญาณเหมือนร่างทรงปู่ท่านมาร่วมงานด้วยใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ ค่ะ มาร่วมงานด้วย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราทำพิธีอัญเชิญท่าน อ อัญเชิญท่านก่อน อย่างเงี้ยค่ะ อัญเชิญเทวดาก่อน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็องค์ฤาษี องค์ พ กุมาร เจ้าที่เจ้าทางเขาก็มาร่วมงาน อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่เราอัญเชิญเขาด้วย
อืม ครับครับผม ข้อข้อดีของการบวงสรวงนี่คืออะไรครับพี่บัว
ก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ทางการงานดีขึ้น ราบรื่นขึ้น อะไรพวกเนี้ยดีขึ้น อย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นผลดีเหมือนเราทำบุญบ้านไปในตัวด้วยส่วนหนึ่ง
อืมครับครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพี่บัวได้ทำพิธีอะไรไปแล้วนะรอบหนึ่งอะไรนะไหว้บรรพบุรุษหรือว่าอะไรนะครับ
ค่ะ ไหว้บรรพบุรุษค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่บวงสรวงใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ใช่บวงสรวง
อ๋อครับครับแต่ว่ามี เอฟ ซี ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานบวงสรวงก็คือจะจัดงานบวงสรวงจริง
ค่ะ อันนั้นจัดบวงสรวงจริง ๆ จัดบวงสรวงนี่อาจจะจัดใหญ่หน่อย อย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อ
แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะแบบปานกลาง แล้วก็ดูสถานการณ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับผม
เพราะว่าบวงสรวงอย่างน้อยบายศรีเราต้องจัดให้ครบชุด
ครับ
อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเราจะจัดน้อยหรือจัดใหญ่ก็ช่าง อย่างเงี้ย เราก็ต้องทำบายศรีให้ครบของท่าน
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราจัดไม่ครบนี่ก็จะ ท่านจะไม่ยอม
อืม
ค่ะท่านจะไม่ยอม เราต้องทำให้ครบชุดของท่าน
ครับครับผมแต่ว่าก็คือว่าไม่ได้กำหนดวันว่าจะจัดในเดือนไหนหรือว่าปีไหนอย่างงี้เนาะ
ค่ะ ไม่ได้กำหนดค่ะ
ครับก็รอทุกอย่างพร้อมถึงจะได้ทำให้ปู่ท่านเนาะ
ค่ะ
อืมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ
ค่ะ ก็คง ก็คงน่าจะเป็นปีหน้ามากกว่า
อ๋ออาจจะได้เป็นปีหน้าเนาะ
อย่างเงี้ย ค่ะ
ครับครับผมถ้าปีนี้ไม่ทันก็อาจจะเป็นปีหน้าเพราะว่าต้องรอเตรียมอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับรออุปกรณ์รอเทปูนก็คือให้พิธีมันดำเนินไปด้วยดีเนาะถึงจะเป็นงานที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอืมก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนนี่อยากจะเดินทางมาร่วมพิธีด้วยก็ได้นะครับ
ได้ได้หมดค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะมากำหนดวันกันอีกทีเนาะ
ค่ะ กำหนดวันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับครับผมแล้วปู่ท่านบอกว่าตัวที่มันนิ่งอยู่น่ะปู่ว่าเป็นตัวห้าเก้าห้าหกอย่างเงี้ยครับเก้าห้าเก้าหกอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่ว่าตัวอื่นนี่ก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ตัวที่ปู่ขีดเส้นใต้ให้ก็คือเลขห้าเก้ากับห้าหก
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็ลองเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูแล้วเรามาแล้วรอบรอบหน้าเราค่อยมาดูกันใหม่ว่าเลขที่ปู่เขียนให้นี่มันอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
เนาะเราค่อยมาย้ำแนวทางกันอีกทีเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วหลังจากเลขออกมาเนี่ยพี่บัวมีฝันอะไรเกี่ยวกับเลขพวกนี้ไหมที่ปู่เขียนให้
เอ่อ ไม่ได้ฝันเลย ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขเลย
ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับงานหรือว่าอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยพี่บัว
ค่ะ ก็ถ้าจะเป็นส่วนมากก็จะมีการแบบให้เขาแจ้งเตือนมากกว่า อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาฝันไปแล้วเราก็จำไม่ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะว่าเราฝันอะไรบ้าง
อืม ครับ
เพราะว่าบางทีเขาไม่ให้เราจำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับเหมือนที่ปู่ท่านเขียนเลขพวกนี้ให้ก็คือเราไม่ได้รับรู้แต่อย่างใดว่าปู่จะเขียนออกมาเป็นตัวไหน
ค่ะ
อืม ครับ ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสรุปแนวทางตัวเลขเนาะเดี๋ยวเอาไว้มาหากันใหม่รอบหน้าเนาะพี่บัวเนาะไปยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นแนวทางที่องค์ปู่ท่านเขียนให้นะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ